สวัสดีค่ะ FC หมอลำทุกคณะ และ FC แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
อาจารย์อ๊อดนักวิชาการชื่อดังโพสต์ตั้งคำถามถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ชวนแฟนคลับใช้สติ ลดความรุนแรงบนโซเชียล อาจารย์อ๊อดนักวิชาการชื่อดังออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดีย ตั้งคำถามไปยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ในฐานะบุคคลสาธารณะ หลังจากก่อนหน้านี้ได้กล่าวถึงกรณีของแพรวพราวแสงทอง โดยครั้งนี้ระบุชัดว่าต้องการสื่อสารด้วยความหวังดี และความปรารถนาดีต่อทุกฝ่าย
โดยอาจารย์อ๊อดระบุว่า ส่วนตัวไม่ได้เป็น FC ของใครเป็นพิเศษ แต่ติดตามด้วยความเคารพในความสามารถของทั้งสองท่าน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนน่ารัก และมี FC จำนวนมากที่มีเหตุมีผล น่าชื่นชม และช่วยสร้างพลังบวกให้สังคม ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก อย่างไรก็ตาม ปฏิเสธไม่ได้ว่ามี FC บางกลุ่มที่แสดงออกค่อนข้างรุนแรง บางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ใช้จินตนาการและการมโนมากกว่าเหตุผล จนนำไปสู่ความขัดแย้ง การโจมตีทางโซเชียล และคดีความจำนวนมาก เป็นช่องทางหาเงินของกลุ่มทนายที่ไร้จริยธรรม ยิ่งมีคดีเยอะยิ่งได้เงินเยอะ เมื่อไม่มีเงินก็ต้องไประดมเงินกันมาจ้าง ซึ่งสุดท้ายแล้วไม่มีใครได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ทั้งเสียเวลา เสียเงิน และบั่นทอนบรรยากาศ สร้างตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชนของสังคมโดยรวม จึงอยากตั้งคำถามด้วยความหวังดีว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีความสุขหรือไม่กับสถานการณ์ลักษณะนี้ และเป็นไปได้ไหมที่จะช่วยส่งสัญญาณถึงแฟนคลับ ให้ใช้สติ ลดความรุนแรง และเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างกัน คนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็ให้ทานยาให้ครบ จะได้ไม่ออกมาใช้โซเชียลเป็นที่ระบาย สร้างภาระความเดือดร้อนให้กับสังคมและบุคคลอื่น การเชียร์ศิลปินหรือบุคคลสาธารณะสามารถทำได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าทำด้วยเหตุผล ความสุภาพ และความรับผิดชอบต่อสังคม ก็จะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของคนที่เรารักดีขึ้น และทำให้สังคมสงบสุขมากขึ้นด้วย ด้วยความเคารพและความปรารถนาดีต่อทุกฝ่ายครับ อาจารย์อ๊อดรักทุกฝ่าย
ประเด็นดังกล่าวยังไม่จบลงเพียงเท่านั้น เมื่ออาจารย์อ๊อดนักวิชาการชื่อดังได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใต้โพสต์ของตนเอง โดยระบุถึงสิ่งที่มองว่าเป็นตัวปัญหาหลักของความวุ่นวายบนโลกโซเชียลในขณะนี้ พร้อมใช้ถ้อยคำตรงไปตรงมาและหนักแน่นมากยิ่งขึ้น อาจารย์อ๊อดระบุว่าตัวปัญหาส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มบุคคลที่พำนักอยู่ต่างประเทศ ซึ่งแสดงพฤติกรรมด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย โดยเข้าใจหรือคิดว่ากฎหมายไทยไม่สามารถเอาผิดได้ พร้อมทั้งสร้างอวตารหรือบัญชีปลอมจำนวนมาก เพื่อเข้ามาปั่นป่วนสังคมออนไลน์ ใช้จินตนาการและการมโนเหนือเหตุผล สร้างเรื่องราวบิดเบือนให้เกิดความขัดแย้ง จนนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง การทำร้ายกันทางวาจา และการฟ้องร้องเป็นคดีความจำนวนมาก อาจารย์อ๊อดยังชี้ให้เห็นว่า สถานการณ์เหล่านี้กลายเป็นช่องทางทำมาหากินของกลุ่มทนายที่ขาดจริยธรรม ยิ่งมีคดีมากเท่าไหร่ ยิ่งสร้างรายได้มากเท่านั้น โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบระยะยาวต่อสังคม หรือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนมาก
นอกจากนี้อาจารย์ยังกล่าวถึงพฤติกรรมของแฟนคลับบางกลุ่มว่า หากใครมีความคิดเห็นแตกต่าง ก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็น แก๊งขาดยา พร้อมระบุว่ากลุ่มที่แสดงพฤติกรรมลักษณะนี้ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่มักสร้างอวตาร แต่งเรื่อง ปั่นประเด็น และขยายความขัดแย้งให้กลายเป็นคดีความจำนวนมาก โดยการแต่งเรื่องในทางลบของคนกลุ่มนี้ ถูกเปรียบเปรยว่า ตีบทแตกยิ่งกว่านักเขียนกวีซีไรต์และเป็นพฤติกรรมที่มีความเป็นพิษ toxic ต่อสังคมอย่างรุนแรง อาจารย์อ๊อดยังเปิดเผยอีกว่า ในบางกรณีถึงขั้นมีการแต่งตั้งบุคคล ให้ทำหน้าที่ทางกฎหมายแทนในประเทศไทย โดยที่เจ้าตัวอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังตกเป็นเหยื่อของขบวนการหาเงินของกลุ่มที่อ้างว่ามีความรู้ด้านกฎหมาย แต่กลับขาดจริยธรรม และไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนว่าทำไปเพื่อเป้าหมายใด พร้อมกันนี้ยังตั้งข้อสังเกตว่า ในการไลฟ์สดแทบทุกครั้ง มักมีการพาดพิงบุคคลที่ 3 4 หรือ 5 ด่าทอและกล่าวหาไปเรื่อยๆ สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง จนอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า ศิลปินหรือบุคคลสาธารณะจะมีความสุขจริงหรือไม่ หากต้องเห็นบรรยากาศเช่นนี้เกิดขึ้นรอบตัว อาจารย์อ๊อดได้ทิ้งท้ายคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำเตือนสติว่า รักแบบมีสตินะครับ ใช้เหตุผลเยอะๆนะลูก
และยังตั้งคำถามทิ้งท้ายที่สะเทือนสังคมออนไลน์ว่า แฟนคลับสุภาพสตรีบางรายที่อยู่ต่างประเทศ เริ่มถูกออกหมายจับทีละ1ราย 2 ราย ศิลปินหรือบุคคลสาธารณะยังคงรู้สึกภูมิใจอยู่หรือไม่ กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเหล่านี้ ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวของอาจารย์อ๊อดในครั้งนี้ ยังคงได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วย และฝ่ายที่ออกมาแสดงความเห็นต่าง สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความรุนแรงทางอารมณ์ของแฟนคลับ และบทบาทความรับผิดชอบของบุคคลสาธารณะ ที่ยังคงเป็นประเด็นร้อน และถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องในสังคมไทย
ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางใด จะมีการส่งสัญญาณลดความรุนแรง หรือการปรับท่าทีจากฝ่ายใดหรือไม่ ยังคงต้องรอติดตามกันต่อไป เพราะทุกการเคลื่อนไหวยังคงถูกจับตา และอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมหากาพย์เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร ก็คงต้องบอกว่าโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะทุกคน